อีดวง ตบมันอีก ตบจนกว่ากูจะเหนื่อย ตบ กลัวไหมล่ะ แค่นี้เองเหรอ อีดวง มึงอยากทำให้มันเสียโฉมเหมือนมึงไหม ถ้าอย่างนั้น มึงอยากตบมันไหม ตบมัน มา ตบมัน ดี แม่อิ่มอย่าถือโทษโกรธอีดวงเลยนะ อีดวงมันโดนมาเยอะ ให้มันได้เอาคืนบ้าง ถือว่าเป็นดอกเบี้ย แล้วอย่าคิดตลบหลังฉันนะ อีดวง ตบมันอีก ตบจนกว่ากูจะเหนื่อย ตบ
เรือนโชนแสงดูเวอร์ชั่นทีวีทางช่องวัน 31 ดูเวอร์ชั่นออนไลน์ทางแอป oneD.